โรงทานบ้านกกซาดจ้า
ร่วมถวายเพลงนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับคงจะ
อันนี้ร้านอะไร
พี่น้อง
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวนะคะนี่ก๋วยเตี๋ยว
อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ ช่วยแบ่งเบาภาระให้กับทางวัด
จ้า นี่ขนมจ้าขนมนะคะ
ผมได้แล้วครับผู้
รอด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 
ขอบคุณนะครับ พี่น้องที่ทางมาจากวัดไทยเยือนเยี่ยมอย่างสูง เอาไปที่บ้านที่กระเป๋า ที่บ้านบ้านเวลาตอนลงมาที่เจ้าแซน เจ้าตอนที่ไหน
จ้า โรงทานบ้านกกซาดเปิดแล้วจ้า
นะครับขอบคุณเด้อเจ้าของกระเป๋า
จ้า โรงทานบ้านกกซาดเปิดแล้วจ้า
นะครับขอบคุณเด้อเจ้าของกระเป๋า
แขนไม่ยาว อันนี้อันนี้ข้าวมันไก่จ้าอันนี้ข้าวมันไก่ ร้านเจ๊ แตน
เอามาเข้ามาเลยเร็ว
มีขนมขนมค่ะขนม
ไม่แน่
คือว่าไทย สดไทยเก็บแล้ว
ขอบคุณนะครับสำหรับโรงทานอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ ช่วยแบ่งเบาภาระให้กับทางวัด
จ้า นี่ขนมจ้าขนมนะคะ พ่อแม่พี่น้อง ลูกป้า ลูกหลาน ลูก ลูกหลาน ลุงป้าเอามามาล่วงท่าน
ไปไว้ถวายทาง
ไปหาน้ำเขาเนี่ย
อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ ช่วยแบ่งเบาภาระให้กับทางวัด
จ้า นี่ขนมจ้าขนมนะคะ มีหลอดมานั่งนี่นี่นี่มาเลยรุ่นรอดรุ่นรอดขอรุ่นรอด
รอดรอดใครได้ยังได้ยังลูกอ่ะ
อันนี้โรงทานของเจ๊อะไรนะพ่อแม่พี่น้อง ลูกป้า ลูกหลาน ลูก ลูกหลาน ลุงป้าเอามามาล่วงท่าน
ไปไว้ถวายทาง
ไปหาน้ำเขาเนี่ย
อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ ช่วยแบ่งเบาภาระให้กับทางวัด
จ้า นี่ขนมจ้าขนมนะคะ
ผมได้แล้ว ครับผู้เอาเรื่องผมได้แล้วกระเป๋าหนึ่ง เก็บนัวป่ะ รวมถวายเพลงนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คงจะ
อันนี้ร้านอะไร
พี่น้อง
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวนะคะนี่ก๋วยเตี๋ยว
ไม่หลอดมานั่งนี่นี่หยิบเอาเลย
รุ่นรอดรุ่นรอดขอรุ่นรอด
รูดรอดรูดรอดใครได้ยังได้ยังลูกอ่ะ
อันนี้โรงทานของเจ๊อะไรนะลำเพียงค่ะโรงทานเจ๊ลำเพียงค่ะ กับหนูเกียงจ้าโรงทานน้ำหวานด้วยจ้าอันนี้
ไม่หลอดมานั่งนี่นี่หยิบเอาเลย
รุ่นรอดรุ่นรอดขอรุ่นรอด
รูดรอดรูดรอดใครได้ยังได้ยังลูกอ่ะ
อันนี้โรงทานของเจ๊อะไรนะ
รูดรอดรูด
รอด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 
แค่นี้นะเพิ่นได้นะ
ขอบคุณนะครับ พี่น้องที่ทางมาจากวัดไทยเรือนเคียง
นี่ขนมขนมค่ะขนม ลำเพียงค่ะโรงทานเจ๊ลำเพียงค่ะ กับหนูเกียงจ้าโรงทานน้ำหวานด้วยจ้าอันนี้ขอหน่อยค่ะ อันนี้อันนี้ ขายทอดสดจ้า ขอบคุณค่ะ ลำเพียงค่ะโรงทานเจ๊ลำเพียงค่ะ กับหนูเกียงจ้าโรงทานน้ำหวานด้วยจ้าอันนี้ เอายอดวิวจากพันวิวก่อนเมื่อนี่ขอพันวิวเด้อค่ะพี่น้อง ใจเย็นๆจ้าใจเย็นๆนะคะ ได้ทุกคนค่ะใจเย็นๆจ้า ลำเพียงค่ะโรงทานเจ๊ลำเพียงค่ะ กับหนูเกียงจ้าโรงทานน้ำหวานด้วยจ้าอันนี้
รูดรอดรูด
รอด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 
แค่นี้นะเพิ่นได้นะ
ขอบคุณนะครับ พี่น้องที่ทางมาจากวัดไทยเรือนเคียง ทุกโรงนะครับที่ให้โอกาส
เอามาทางนี้
ผมได้แล้วครับผู้เอาเรื่องผมได้แล้วกระเป๋าหนึ่ง เก็บนัวป่ะ
โรงทานบ้านกกซาดจ้า จ้า โรงทานบ้านกกซาดเปิดแล้วจ้า
นะครับขอบคุณเด้อเจ้าของกระเป๋า รวมถวายเพลงนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คงจะ
อันนี้ร้านอะไร
พี่น้อง
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวนะคะนี่ก๋วยเตี๋ยว พ่อแม่พี่น้อง ลูกป้า ลูกหลาน ลูก
โยมนะครับ
ลูกหลาน ลุงป้าเอามามาลงท่าน
ฟังไว้ถวายทาน
ไปหาน้ำเขาเนี่ย
ผมได้แล้วครับผู้เอาเรื่องผมได้แล้วกระเป๋าหนึ่ง เก็บนัวป่ะ ทานด้วยกัน
นี่ด้วยก๋วยเตี๋ยวจ้า
เอาไว้ผมด้วยเด้อ ทานด้วยกัน
นี่ด้วยก๋วยเตี๋ยวจ้า
เอาไว้ผมด้วยเด้อ
พี่น้องจ๋าพี่น้องลงทานเด้อ
เอาแถวเอาแถว
มาลงทานเข้าแถวเอาเด้อเข้าแถว ตามแถวเป็นแถวเป็นแถวลงทานเปิดแล้วเด้อจ้า
เอาละครับต่อไปนี้นะครับขอกราบขอบพระคุณสำหรับโรงทานอีกทุกโรงนะครับที่ให้โอกาสนะครับให้โอกาส
เอามาทางนี้ ยองเอาไว้กูจะกันเนี่ยเด้อ
ได้มาลาบาดเลย
กูหิวน้ำกูไล่สดอยู่กูกำลังถ่าย
ตรงพนว่าเอากระเป๋าพยาบาลจังไว้แน่น
แต่วันนี้เขาแจกกระเป๋าคือว่าไทย
นะครับ
สดไทยเจ็บแล้วดิ
ขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับโรงเป็นอย่างสูง เอาให้พยาบาลจังไว้ในกระเป๋าเลย พยาบาลว่าเวลาไปต่อนกพนมมีแนวใส่ไอ้แนวต่อ
แม่ค้าก๋วยเตี๋ยว
ทาง โรงทานกระเป๋านะครับ
เสร็จได้ยังคะก๋วยเตี๋ยว
โรงทานนะครับกระเป๋า
แม่ค้าบอกว่ายังไม่เสร็จรอแป๊บหนึ่งค่ะ แขนไม่ยาว
ไม่จริงนะครับไม่ใช่สูงไม่ใหญ่นะ
อันนี้อันนี้ข้าวมันไก่จ้าอันนี้ข้าวมันไก่ ร้านเจ๊
โอ้ดีดี
แต่พี่น้องจ้าพี่น้องลงทานเด้อ
เอาแถวเอาแถว
มาลงทานเข้าแถวเอาเด้อเข้าแถว
โรงทาน
ตามแถวเป็นแถวเป็นแถวลงทานเปิดแล้วเด้อจ้า
จะแบ่งปัน
มาเด้อจ้ามาเด้อลงทานเปิดแล้วลงทานบ้านโคกซาดเปิดแล้วเด้อจ้ามื้อนี้
เออนะครับ
วันนี้ทอดกฐินบ้านโคกซาดเด้อจ้า
นี้เราทำบุญนะครับทานด้วยกัน
นี่เด้อก๋วยเตี๋ยวจ้า
โอ้มือนี้เอากระเป๋าไว้ผมจะด้วยเรื่อง
ไม่ได้ซัก
ไม่หลอดมานั่ง
นี่นี่หยิบเอาเลย
ลุนลอดลุนลอดขอลุนลอด
รูดรอดรูดรอดใครได้ยังได้ยังลูกอ่ะ
อันนี้โรงทานของเจ๊อะไรนะ มีขนมขนมค่ะขนม
ร่วมถวายเพลงนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คงจะ
อันนี้ร้านอะไร
พี่น้อง
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวนะคะนี่ก๋วยเตี๋ยว
ของ
ใจเย็นๆจ้าใจเย็นๆนะคะ
โอ้ครับ
ได้ทุกคนค่ะใจเย็นๆจ้า ลำเพียงค่ะลงทานเจ๊ลำเพียงค่ะ กับหนูเกียงจ้าลงทานน้ำหวานนะจ้าอันนี้ เอายอดวิวจากพันวิวก่อนเมื่อนี่ขอพันวิวเด้อค่ะพี่น้อง
ทานอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ช่วยนะครับแบ่งเบาภาระให้กับทางวัด
จ้า นี่ขนมจ้าขนมนะคะ ลำเพียงค่ะลงทานเจ๊ลำเพียงค่ะ กับหนูเกียงจ้าลงทานน้ำหวานนะจ้าอันนี้
ผมได้แล้วครับผู้เอาอยู่ผมได้แล้วกระเป๋าหน่วยหนึ่งขอบคุณหลายเรื่องนะครับ
ไม่ได้ซัก
ไม่หลอดมานั่ง
นี่นี่หยิบเอาเลย
ลุนลอดลุนลอดขอลุนลอด
รูดรอดรูดรอดใครได้ยังได้ยังลูกอ่ะ
อันนี้โรงทานของเจ๊อะไรนะแม่ค้าก๋วยเตี๋ยว
โรงทานกระเป๋านะครับ
เสร็จได้ยังคะก๋วยเตี๋ยว
กระเป๋า
แม่ค้าบอกว่ายังไม่เสร็จรอแป๊บหนึ่งค่ะ
ยังไง
ลงทานบ้านกกซาดจ้า
ผม
โอ้ยไร
อยู่นะครับ
รูดรอรูด
รอลุ้นรอลุ้น
แจกทางนี้นะเพื่อนได้นะ
เออนะครับอยู่ร่วมกัน
ขอบคุณนะคร
ร่วมกันสักัก้อนนะครับร่วมกันสักก้อนนะครับพี่น้องที่เดินทางมาจากบ้านใกล้เรือนเคียง
บ
เอายอดวิวจากพันวิวก่อนเมื่อนี่ขอพันวิวเด้อค่ะพี่น้อง
ร่วมถวายเพลงนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คงจะ
อันนี้ร้านอะไร
พี่น้อง
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวนะคะนี่ก๋วยเตี๋ยว ลำเพียงค่ะโรงทานเจ๊ลำเพียงค่ะ กับหนูเกียงจ้าโรงทานน้ำหวานเด้อจ้าอันนี้ เอายอดวิวจากพันวิวก่อนเมื่อนี่ขอพันวิวเด้อค่ะพี่น้อง
กินเมื่อผมได้แล้วนะครับผู้เอาอยู่ผมได้แล้วกระเป๋าหน่วยหนึ่งขอบคุณอะไรเรื่องนะครับ
ลำเพียงค่ะโรงทาน